สนับสนุนโดยเซรั่มลำไยจุฬาเฮิร์บเรื่องฝ้าไม่ต้องกลัวจุฬาเฮิร์บ WAXY Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก โอ อาร์ รวมพลังร่วมสร้างเพื่อทุกวันที่ดีขึ้น แป้งหอมและโรลออนเทียร่าป๊อปคันทรีหอมจนใช้แทนน้ำหอมได้ ปลาแมคเคอเรลชิ้นโต เนื้อแน่นในซอสมะเขือเทศ ปาปี้อร่อยตัวพ่อ
แล้วก็ออกจากช่องตรงนั้นมามุดรั้วลวดหนามบริเวณท่อน้ำของเรือนจำแล้วก็เอาผ้าห่มผ้าห่มใหญ่ๆสามผืนนะคะมาผูกต่อกันให้มันเป็นปมให้มันเป็นปมแล้วก็พาดเข้าไปที่กำแพง
ครับ
ความสูงของกำแพงนี่ห้าเมตรนะคะคือพาดบนกำแพงแล้วให้มันอยู่บนรั้วลวดหนามอีกทีหนึ่งมันเป็นลวดหนามธรรมดาที่ไม่ใช่ลวดหนามไฟฟ้า
อืม
แล้วเขาก็ไต่ขึ้นไปคุณผู้ชมนึกภาพเหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือเรียนลูกเสือตอนเด็กๆอย่างนั้นนะคะเชือกที่มันมีปมผ้าที่มันมีปมไต่ข้ามกำแพงไปซึ่งกล้องวงจรปิดของเรือนจำสามารถจับภาพเอาไว้ได้นะคะในวินาทีที่เขาโรยตัวลงมาจากกำแพงหลบหนีเห็นชัดเจนเลยเพราะว่าตามเนื้อตามตัวเนี่ยคือมีรอยสักเนี่ยคนแรก
ครับ นี่ เหมือนจะใส่
ค่อยๆไต่ลงมาค่อยๆไต่ลงมา
เออ เหมือนจะใส่แต่กางเกงชั้นในตัวเดียวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยคนที่สองลงมาแล้วและภาพอีกจุดหนึ่งด้านหน้าจับภาพได้บริเวณถนนด้านหน้าค่ะวิ่งหลบหนีไปตอนแรกนึกว่าหนีออกทางด้านหลังที่มันเป็นพื้นที่ป่าแต่ปรากฏว่าไม่ใช่เดินลัดออกมาออกทางถนนด้านหน้านะคะแล้วก็หลบหนีเข้าพื้นที่ชุมชนทีนี้ทางตำรวจสภ.เมืองกระบี่เนี่ยก็คุยกับทางเรือนจำแล้วก็จะวางมาตรการในการตามตัวกลับมารับโทษตามเดิมเบาะแสที่เจ้าหน้าที่ออกติดตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ได้เบาะแสของนักโทษชายที่ชื่อว่ามณฑลพบว่าบ้านเนี่ยอยู่ในจังหวัดกระบี่เนี่ยแหละอยู่ในอำเภอปลายพญาทางตำรวจเนี่ยก็เลยเดินทางไปที่บ้านของเขาไปเจอกับน้องสาวน้องสาวก็ให้ข้อมูลว่าพี่ชายที่ค่ะ
กันให้ได้